อ
ที่บ้านเนี่ยนะ เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายแหมแถวนี้ใครเขาเลี้ยงควายนั่นแหละไม่เกี่ยวกับรวยกับจนหรอก
อ้าวแต่ควายบ้านฉันไม่เหมือนใครนะ
มันเป็นยังไงวะ
ควายบ้านฉันตัวใหญ่เท่าภูเขาอ่ะ
ไอ้เหลิม
เคยเห็นหรือเปล่าล่ะ
มึงโกหกกูแล้ว
ไม่โกหกพูดความจริง
ควายใหญ่เท่าภูเขา
ก็ใหญ่เท่าภูเขาอ่ะ
แล้วเวลามึงจะป้อนหญ้าป้อนอาหารมึงทำไงเนี่ย
เวลาพ่อจะให้อาหารนะให้ย่านะ
เออ
พ่อต้องขับรถขึ้นเขาไปป้อนน่ะ
ขับรถขึ้นเขาไปป้อน
เออ
ขนาดนั้นเลย
ก็ความรวยไง
กูก็รวยเหลิมเพื่อน
ยังไง
นี่วัดศรีเขตนันทารามนี่
เออ
อยู่หลังบ้านกูเลยมึงเชื่อไหม
อืม
กูนี่ซื้อกองเพลถวายวัดน่ะ
กองเพียนใครก็ก็ซื้อได้ราคาไม่กี่บาท
เอาเพื่อนแต่กองเพลกูนี่ใหญ่แค่ภูเขาอ่ะ
เฮ้ยแล้วเวลามึงจะตีอ่ะ
จริง เวลาจะตีนี่ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปตี
โอ้โห
รวยแท้
มึงจะบ้าได้ไงวะไอ้กองเพลใหญ่ขนาดนั้นแล้วมึงเอาหนังที่ไหนทำ
หนังควายพ่อไง
อืม
รับ
ตายแล้ว เดี๋ยวหนังควายมาทำ
เนี่ยเขาทะเลาะกันมึงนั่งเอาตีนเขี่ยไม้เล่น
อย่าเพิ่งรวยตอนนี้เลยนี่
เออ
ส่วนน้องๆยังเรียนไม่จบพี่ฝากดูแลพระอาจารย์ด้วย
ครับพี่
แต่ลืมบอกไปเห็นดาบเล่มนี้ไหม
ดาบนี่ เป็นไง
เออ
ของดีที่สำนัก
ไม่ได้เล่นนานลืมเรื่อง
ให้เราติดตัวมา
มันเป็นไงวะ
ก่อนจะกลับบ้านพระอาจารย์บอกว่าดาบเล่มนี้มีชื่อว่าดาบเหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพี
เออ
ถ้าดาบเล่มนี้ประทับดาบสามัญทั่วไปดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันที
กูไม่เอาหรอกดาบมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่พับปิดตา
พระปิตา
เอ้ย
สมัยโคตรพ่อคนแม่กูให้มา
สรรพคุณดีเปล่า
เอาปู่กูนี่คล้องไปลงทะเลไว้ปู่กูเป็นชาวประมง
เออ
ไปกันยี่สิบกว่าคนมึงเชื่อไหม
ยี่สิบ
วันนั้นคลื่นมาคลื่นสึนามิมึงจำได้เปล่า
คือสึนามิ
ตายกันเป็นเบื่อเหลือปู่กูคนเดียว
ปูรอด
ยังหาศพไม่เจอเลย
แล้วของพระป่ะ
โอเคไปสอนรามจะแต่งตัวเสร็จแล้ว
จะโทษเวรที่
แยกย้ายกัน
ไปไป
ทำ หรือกรรมแน
ลำไปลูกลำไป
่ กรรมหรือแม่ ก็ไม่รู้ดูหน้าขัน
นี่รำคาญมากแบ่งมาให้กูครึ่งมา
คนเคยรักกันมา ต้องมาจากกัน โอจอมขวัญไม่ใยดี
ลำไปลูก
ตัวพี่เล
ฉันลำใครจะเห็นฉัน
ย เอ ต้องเดินเลาะลัดตัดป่า
ลำไปลูกไป
ละทม
เออ
ทัดทิวถม แถวริมทาง จะเดินเลาะลัดเออว่าตัดทางเลี้ยวทางจะคดจะเขียวแม่มันขัดมันขวางงกงกเงินเงินขอเดินตามทางสิ่งที่มุ่งหวัง
เออลำไปลำไป
คงมีสักวัน
ลิเกนักลำ
แต่เกิดมาจน ก็ต้องทนทุกข์ใจ
ทำไมอ่ะ
จะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉัน
ไปรักใครเขาน่ะ
จะจีบสาวครั้งใด กลัวเขาจะไม่สงสาร
เครียดอะไรเนี่ย
เพราะว่าผมนั้น มันเป็นคนจน
ยังไงล่ะ
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
ขอบคุณครับ
จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ
ขอบคุณครับ
คนสวยของพี่จึงหนีไปมีรักใหม่ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Made in Japan ลิเกอย่างพี่
เออเออเออ
ราคาไม่กี่ร้อยบาทจะตายละ
กูตายแน่
อืดช้าอืดอาดแต่ก็
เฮ้ย
ปะกิดปะกิดอ่อนแล้ว
Made in Thailand ตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำด้วยใจฟังแน่นมีเมื่อล้นเครื่องต่างแดนคงมีแฟนควงแขนทุกคน
จีบไม่เก่ง เหมือนเพลงยอดรัก
เดี๋ยว เต้นเหมือนกายภาพนะ
น้อยใจนักปะกิดปะกิดจะทำชะไหนผมลง
อ๋อ ฮิ
รักสาวก็บอกเขาไม่ได้ จะทำอย่างไงก็ผมจีบสาวไม่เป็น ผมจีบสาวไม่เก่ง
เชื่อฮิ
ต้องใช้ตัวเพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด
เออ
ก็แลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ
แลกมาทำไม
กูเห็นเห็นมึงมันอยู่คนเดียว
ยอดเพลงจากใจคนซื้อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
ยับยนจนแย่ขาดคนต่อแย่เยื่อใยลาดหลุมแก้วส่วนใหญ่ก็ตัดเยื่อใยใย แม่กันระยาไม่หันมายวนยีขยำ
เออ
ขยี้อยากบอกผมนี้รักคุณจัดไปลูก
ไป
โอ้โห
ต้องเต้นกับหลาน หลานมันบอกว่าให้เต้นท่าเดียวกับมันเอามาลูกมาไป
ท่าอะไรวะเนี่ย
ตะเกตะเก
ดูบทบาทจากน้องบีเอ็มและ
ไปลูกไปเออ
ไปก็ได้
น้องรถเบนซ์
โอ้โหไอ้นั่นดูเกาหลีบ่อยแน่
เต้นได้ปวดหัวมาก
สุดยอดลูก
ไป
รักคุณไปยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
เออโยกไปลูก
ไอชุดสีม่วง
ห่วงคุณก็เสียงยกใหญ่พื้นหัวใจ ว่าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ
โดดเป็นจิงโจ้เลย
ใกล้ใคร
อ่ะ
แม้ใจจะมีประตูก็เข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ไอ้นั่นเขามันคน
เอา
ใส่แล้วปิดแล้วรีบปิดก่อนแพ้ไม่เปิดก่อนรักใคร
เดียว
แล้วเต้นเล่นกับแฟนคลับ
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ
ไอ้หนูโยกเข้าลูกไป
ของ
ไปขอบคุณเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วเจอกันมามามา
ไปนะลูก ไปไปไปโชคดี
ไปลูก
ฝากด้วยนะ
นะเพื่อน
โชคดีโชคดี
เอาขนมไปด้วยขนม
อย่าดื่มนะเดือดร้อนไปหาฉันได้ไปดีโกสุมนะ
โกศลนครนะแล้วเจอกันนะเพื่อน
ได้เลยไปโชคดีไป
เจอกันนะพี่
ไป
น้องๆไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
มาเร็ว
ไปลูก
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
โอ้โห เยอะเยอะเลย